สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ใครสนใจหารถไว้ใช้งาน อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ช่วงนี้มีรถสวยๆมาลงเยอะมากเลย วันนี้ชวนชมนะครับ เป็นในส่วนของ Nissan Cefiro นะครับ เอ สามสาม ปี สองพันสอง นะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ดูก่อนเลยนะครับ ด้านนอกถือว่าตีไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวยมาก แล้วก็เรียบเนียนทุกจุดนะครับ ลองชมดูก่อนได้เลย การันตีนะครับ คันนี้ไม่มีชนหนักหน้าเดิมหลังเดิมนะครับ ไปตรวจสอบดูรถได้เลยนะครับ แถวกาญจนาภิเษกนะครับ นี่นะครับ ถ้ารุ่นนี้หลังคาไม่ผุ แสดงว่าเจ้าของดูแลไว้ดีนะครับ ใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ สภาพนี้เนียนกริบเลยนะครับ ข้างนอกถือว่าสวยงามทุกจุด คันนี้ออโต้นะครับ เครื่อง สองพัน บวก แอล พี จี นะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ลองชมภายในกันบ้างนะครับ เป็นเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ เนียนกริบเลยนะครับ ไม่มีแตก ถ้าใครสนใจหาอยู่ไปทดลองขับไปเจรจากันดูนะครับ ราคาที่เปิดมา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สภาพนี้ท่านสนใจและใช้งานได้หรือไม่ ลองศึกษาดูก่อนได้นะครับ ในแฟนเพจ Facebook ก็มีนะครับ ไปศึกษาข้อดีข้อด้อยข้อเด่นนะครับ แล้วก็อู่เฉพาะรุ่นอะไรที่ไหนมี ลองศึกษาได้เลยนะครับ ก่อนการตัดสินใจ คันนี้ถือว่าสวยมากๆนะครับ พวงมาลัยเป็น multi function นะครับ น่าจะเปลี่ยนมาหรือเปล่าครับพวงมาลัยตัวนี้ แล้วก็มีจอด้วยนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง มีเซ็นเซอร์ มีกล้องด้วยนะครับ ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับรุ่นนี้ในราคาหลักล้านนะครับ ตอนออกมาตอนนี้ขายหลักหมื่นนะครับ ลองชมดูก่อนว่าถูกใจถูกตาหรือเปล่านะครับ สามารถเรียนรู้และก็ศึกษาหาข้อมูลด้วยนะครับ ในส่วนของ Cefiro ขับก็บางคนไม่เคยใช้ บางคนไม่เข้าใจก็จะหาว่ามันใช้งานไม่ได้ แต่ในคลับเขาใช้กันเยอะมากเลยนะครับ ลองไปดูก่อนได้เลย หาข้อมูลเพิ่มนะครับ ถ้าใครสนใจรถมือสอง ก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมไว้นิดนึง เราไม่ต้องซ่อมเองนะครับ แค่รู้ว่าที่ไหนเขาซ่อมให้เราได้ นั่นแหละคือจุดสำคัญครับของการใช้รถมือสอง ลองเช็คดูอู่เฉพาะรุ่นเฉพาะด้านอยู่ใกล้บ้านเราหรือเปล่า นี่นะครับ คันนี้เอกสารพร้อมโอนนะครับ ลองอ่านรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับ รถคันนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ใครได้ไปยินดีด้วยนะครับ อย่าลืมแจ้งว่ามาจากช่อง YouTube นะครับ ขอส่วนลดได้เลย ขอบคุณครับ